เอาละครับทางด้านของว่าที่ร้อยตรีไพเจนวากสุวรรณนะครับท่านรองอธิบดีกรมชลประทานขึ้นมามอบพวงมาลัยร่วมกับเสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับ ผู้เอกของรายการวันนี้ครับกรรมการบุญพาปรากฏผล ขึ้นมาห้ามบนเวทีน้องโบ๊ทครับลงไปเสกคาถาเองเลยนะครับแล้วก็พันตำรวจสุทธิชัยเทียนโพนะครับมาเสกคาถาเป่ากระหม่อมให้กับแสงมณีคาถาใครจะดีกว่ากันครับเดี๋ยวดูครับ แสงมณีสอเทียนโพครับเกิดที่โรงพยาบาลโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดไปโตที่มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนทางด้านของ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวสายไฟลามทุ่งจากบุรีรัมย์ครับเกิดที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ ค่าตัว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทในวัย สิบเจ็ด ปีนะครับทางด้านของแสงมณีครับเจอกับ สาม เอ ในวัย สามสิบ ปีครับ สาม เอ นี่ล่องใต้ไปชกที่ภาคใต้นี่สองครั้งครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ แพ้ก็นู่นแหละครับตอนยังไม่ค่อยแกร่งครับตอนนั้นแพ้เพชรต่อบางแสนหรือว่าเจ้าอำนาจรื่นเริงณปัจจุบันนี่แหละครับ ล่าสุดนี่ไปชกกับฝรั่งครับมวยรอบมาราธอน ส่วนทางด้านของแสงมณีสอเทียนโพล่องใต้ไปครั้งแรกก็ไปชกกับวิทยาเล็กเจริญธรรมรักษ์แล้วก็ชนะคะแนนมา วันนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์อ้าวกับปั้นซ้ายครับแม่ต้องรีบลุกขึ้นมาครับแสงมณีครับบวกคืนครับโดนซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหเซเป็นนกปีกหัก ดูภาพจะใช้อีกครั้งหนึ่งครับแม่ซ้ายแสงมณีไม่ถึงนะครับแต่ว่ากำปั้นซ้ายของ สาม เอ ครับโอ้โหครึ่งปากครึ่งจมูกครับแสงมณีลุกขึ้นมาโอ้ไหวไม่ไหวครับกรรมการบุญพาปรากฏผลครับต้องนับครับเอาละครับ สาม เอ ครับวินาทีทองมวยรุ่นพี่ครับอายุห่างกันสิบสามปีครับ กระดูกมวยของแสงมณีถึงหรือไม่ครับโอ้โหวางแข้งซ้าย อาหมัดครับกระแทกหมัดซ้ายครับ สาม เอ จับกระแทกหมัดวางแข้งซ้ายครับ โอ้โหเกมมันระทึกใจตั้งแต่ยกแรกแล้วครับเพราะว่าแสงมณีเนี่ยเดินเข้าหามวยรุ่นพี่ตลอดครับแม่กระปั้นซ้ายโอ้โหแต่ว่า สาม เอ ซ้ายแม่นกว่าครับ โอ้โห ขยับขยับครับโดนแข้งซ้ายของแสงมณี สาม เอ แม่กะเอาถึงนอกครับเตะขา บวกหมัดซ้ายครับคล่อมไปทั้งคู่เอาเตะขาครับ สาม เอ แสงมณีฟื้นหรือยังครับ ฟื้นหรือยังครับโอ้โหถ้าเกิดไม่ฟื้นกองเชียร์สลบทอกองเชียร์สลบแทนเลยนะครับ อืมไปกันเพียบเลยนะครับปราบพิภพหนุ่มยินตะวันนาครับสารวัตรออส แล้วก็พวงว่าที่ภรรยานี้ไปเชียร์ด้วยนะครับ กำปั้นซ้ายครับแสงมณีครับ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงๆครับแต่ว่าแม่ไม่น่าเชื่อว่านายกวุฒิชัยกับคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมนี่หยิบ พุงปลามันไปกินนะครับ คว้าไปจัดที่สงขลาจัดที่สงขลาครับโอ้โหหมดยกสองครับ โอ้โดนเร็วครับ เดินเข้ามุมนี่ยังมีขาสั่นๆอยู่นะครับแสงมณียอดคุณพ่อครับ ขึ้นมานวดเฟ้นเป็นการใหญ่แล้วครับ คุณพ่อของแสงมณีแล้วก็คุณพ่อลำน้ำพองนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้อ่าแล้วครับปล่อยตัวมานะครับในยกที่สามครับโอ้โหราคาเนี่ย สามเอ ต่อ แปดหนึ่ง ทีเดียวครับ โอ้ไปพลาดท่าเอาเอากำปั้นซ้ายครับแม่โดนเหมือนกันครับ สามเอ ทำไปเล่นไปนะครับระยะหลัง สามเอ ก็สภาพร่างกายนะครับก็โรยไปตามวัยเช่นเดียวกันครับเดินเข้าหาครับแสงมณีวางแข้งซ้ายครับอาศัยความสด สามเอ กระแทกหมัดขวาโดนแข้งซ้ายของแสงมณีครับโอ้โหเต็มชายโครงไป สองสาม แข้งแล้วครับกำมาจะบวกหมัดซ้ายครับไม่โดนครับ โดนเตะขาแข้งซ้ายครับแสงมณีกำปั้นซ้ายครับเอาโดนซ้ายทีนึงแต่ว่า สามเอ ก็บล็อกหมัดได้นะครับสังเกตมือซ้ายครับมาบล็อกคางตัวเองครับทำเป็นรูปตัววีครับโดนซ้ายแข้งซ้ายครับ อือหือเอาละครับบุกใหญ่แล้วครับแสงมณีโดนถีบสกัด ขยับเข้าหาโอ้โหห้าวหาญเหลือเกินครับขยับเข้าวางแข้งซ้ายครับแสงมณี เตะตัดล่าง กำปั้นซ้ายแม่คลำเป้าไม่ค่อยแม่นครับ แทงเข่าซ้ายครับแสงมณีครับ แทงขวาดันดันออกแม่โดนสามเอเตะขา สามเอนี่จะเตะไปบริเวณสะโพกด้านขวาของแสงมณีครับย้ำไปที่เดิมครับแสงมณีแข้งซ้าย สามเอ วนแล้วครับไม่ปะทะครับอาปาคัดขวาทำไม่ได้ก็ไม่เร่งครับ นี่คือนักมวยที่มากประสบการณ์นะครับ ค่าตัว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ สามเอ แล้วก็ยืนระยะมายาวนานครับต้องบอกว่าเป็นอาเซียเลยนะครับตอนนี้ สามเอ ครับนี่เพราะ ความมีวินัยแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ แสงมณีก็แรงขึ้นมาครับขยับวางแข้งซ้ายแหม สามเอ เก็บอาวุธได้กระแทกหมัดซ้ายตรงๆนะครับ ขยับเข้าหาครับแสงมณี กระแทกหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับ ขยับครับแหมซ้ายไม่ถึงครับโดนฟันศอกซ้ายแทงเข่าซ้ายแทงซ้ายแล้วก็ขวางไว้ครับ สามเอ ครับ อุ้ยแข้งซ้ายครับ สามเอ โดนแข้งซ้ายอู้หูยเอาบาทานี่แตะแก้มของ สามเอ เลยครับแข้งนี้เอาเตะตัดล่างครับแสงมณีล่างมั่งบนมั่งครับแต่ว่า สามเอ กัดคืนด้วยแข้งซ้าย แสงมณีมาแข้งซ้ายครับ ถีบขวานำ กระแทกหมัด โอ้เกร็งซ้ายนั่นครับแต่ว่าซ้ายไม่ค่อยจะเข้าเป้าเท่าไหร่ครับแสงมณีครับ น้อง น้องรีดครับน้องรีดครับโอ้โหนี่เอายกสองยกอ่ายกสามยกสี่ยกห้ามาให้ดูนี่ผมก็เลยไม่เจอน้องเบอร์หนึ่งเลยน้องปูนะครับ เอาแข้งซ้ายครับแสงมณี ยกสุดท้ายครับตลาดหลักทรัพย์นี่โอ้โหไกลเหลือเกินอ่ะยกที่สี่ครับขออภัยครับ แสงมณีมีอัดฉีดนะครับอัดฉีด ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าราคานี่เป็นรอง สามเอ ถึงยี่สิบช่วงตัวครับ แข้งซ้ายครับ สามเอ แสงมณีกำปั้นซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ พยายามจะตัดล่างไม่ได้ครับแหมฐานแน่นครับกำปั้นซ้ายวางแข้งซ้าย แข้งซ้ายหลุดครับโดนแข้งซ้ายของ สามเอ ครับ ขยับเข้าหากำปั้นซ้าย แข้งซ้ายครับแสงมณี เร่งเหลือเกินครับเร่งเกมกำปั้นซ้ายวางซ้ายวืดไปครับ กำปั้นซ้ายโดนครับโดนศอกครับไม่ใช่ สามเอ โดนหมัดนะครับแสงมณีโดนศอกครับ กรรมการบุญพาครับแยก สับศอกซ้ายกระแทกหมัด กำปั้นซ้ายครับ สามเอ ก็ถีบทำลายจังหวะไปครับวางแข้งซ้าย แข้งซ้ายครับแสงมณี พยายามแหละครับแสงมณีครับแต่ว่าเนี่ยครับ คือหมัดซ้ายของแสงมณีนี่ สามเอ นี่เห็นเห็นทุกหมัดเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็บล็อกไว้ได้หมดเลยครับ พยายามคุมมาแล้วครับทางด้านของ สามเอ ครับ แต่แสงมณีก็ยังมีความพยายามอยู่ครับขอสักเปรี้ยงหนึ่งครับ สักเปรี้ยงหนึ่งฮะ กำปั้นวางแข้งซ้าย สามเอ กระแทกหมัดขวาครับ กระแทกหมัดขวาแข้งซ้ายครับ สามเอ อ่าเตะขาครับ โอ้โดนเตะขาไปที่เดิมครับแสงมณีนี่ผ่อนเกมเลยครับเอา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 ได้ได้ซ้ายครับได้ซ้ายครับอือหือ อ่า ถึงกับหยุดกึกไปเหมือนกันครับ สามเอ เอาละครับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หมดยกสี่ครับ โอ้โหตามไล่ชกจนท้อครับแสงมณีครับ ยกห้านี่ขาดไปแล้วครับนี่แหละครับคู่มวยในฝันครับ
ผลครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่
แล้วก็ฝันดีก็คือคนนี้ครับ สามเอ ไก่ย่างห้าดาวครับ
นะครับเป็นฝ่าย